สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์นะ
วันนี้เสนอตอนความสำคัญ
สำคัญนะความสำคัญ
กับการสื่อจิตกับองค์เทพค่ะ
นะติดต่อนะครับนะตรวจองค์ตรวจเท ได้ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้
แท็บเล็ตชาร์จอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์เองคนเดียวนะไม่ต้องห่วงนะ อืมนะเพราะรายการนี้ไม่ได้เน้นแชร์นะมาครับนะ คือวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่เราจะต้องสื่อกับองค์เทพหรือจะต้องไอ้นี่องค์เทพหรือคือว่าติดต่อกับองค์เทพ
อืมความสำคัญ
ความสำคัญตรงเนี้ยมันสำคัญขนาดไหนมันมีหลายๆครั้งที่ผมเจอพวกหลงหลงนี่คือหลงทางว่าตัวเองเนี่ยสื่อได้จริงโดยที่ว่าจริงๆบางทีอาจจะสื่อไม่ได้เลยก็มีผมเจอมาแล้วนะอืมนะ
อืม แล้วก็อาจจะเป็นอุปทานหรือว่า อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
คิดไปเองก็มี
อืม
แล้วแบบหลงไปว่า เอ้ย อันนี้โดนจิตโดนใจให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้
อืมนะ
อืม
มัน
การจะมีการสื่อจิตถึงองค์เทพจริงเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นอย่างไรก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับอาจารย์ท็อปนะคะวันนี้
คืออยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าการสื่อจิตกับองค์เทพเนี่ยถ้าถ้าคนแบบจิตไม่แข็งจริงอ่ะหรือจิตไม่ไม่ ไม่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่แบบว่าไม่ไม่ทำสมาธินานอ่ะหลายๆปีนะเข้ามันจะสื่อยากแล้วสื่อได้ไม่ไม่ค่อยจริงด้วยที่ผมเจอมา
อืม อ๋อจริงๆจริงๆจะต้องมีการทำสมาธิเป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่จิตพอพอว่างว่างปั๊บเข้าสมาธิปุ๊บว่างปั๊บสวดมนต์ปุ๊บอะไรประมาณเนี้ยมันคือมันต้องทำแบบว่าทำแบบต่อเนื่องหลายๆปีถึงจะเรียกว่าทำได้จริงนะ
ค่ะ
เอาละครับ <coughs> เดี๋ยวจะทำพิธีการเอ่ออาราธนาบารมีขององค์บรมครูก่อนนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะ ทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะ โอมสุรสวต มาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอมรัสมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ กราบอาราธนาบารมี โดยท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานนะครับ นะเป็นอะไรท่านอาจารย์โอ้
อืม เปล่าไม่มีอะไรค่ะ
หมอปวดท้องเหรอ อืมท่านอาจารย์โอ้ผู้มีพลังในการเชิญเทพชั้นสูง
ไม่ได้ปวดท้องพอดีมันคันข้างล่างเนี่ยค่ะ
นะ นะท่านอาจารย์โอ้นะครับผู้ มีพลังนะครับในการเชิญเทพวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องนะครับนะ
ค่ะ
เอ่อการสื่อกับองค์เทพเนี่ยมันมีสองแบบมีสามแบบการถือสื่อหนึ่งสื่อด้วยธูปนะ สื่อด้วยธูปเนี่ย
อืม
จะถึงได้จริงแต่บางคนเนี่ยคือยังสื่อไม่ได้เลยก็ยังแบบอุปโลกขึ้นมานะอุปโลกนี่ก็คือคิดว่าเออพระวัดองค์แม่บอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้อย่างนั้น
มันมีนิมิตอะไรด้วยไหมคะนิมิตลวง
ใช่มันมีนิมิตลวงด้วยนิมิตลวงในที่นี้คือ มันไม่ใช่เรื่องจริงอะแล้วแต่ว่าเราเราเราไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
อาจจะเป็นด้วยสภาพจิตใจหรืออะไรตอนนั้นเกิดกระทบกระเทือนกระทั่งจิตใจแล้วก็เราก็คิดไปว่าเอ๊ะ
หลายๆอย่าง ใช่ใช่ อืม
สิ่งโน้นเป็นท่านบอก
อ่า
สิ่งนี้ท่านบอกอะไรอย่างนี้
อืมใช่
อาจจะมีการฟุ้งซ่านนะคะแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่จะทำให้การสื่อสารกับองค์เทพได้ผลจริงทำยังไงคะอาจารย์ท็อป
คือต้องคุณต้องภาวนาอยู่เรื่อยๆมีมีมีจิตมีจิตเป็นสมาธิแล้วก็กำหนดจิตลงไปนะทำการเพียรภาวนานะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์สวดพรการขอบารมี นะครับอย่างเช่นนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชา ธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตมอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิต้องมีการเจริญภาวนาอยู่ทุกวันครับนะแล้วก็จะขาดไม่ได้นะครับแล้วภาวนาเนี่ยต้องภาวนาทีๆแล้วภาวนาบ่อยๆทำให้จิตเป็นสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอารมณ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้จริงครับนะการสื่อสารในที่นี้ก็คือว่า
อืม
เหมือนอย่างรู้ว่าอันเนี้ยจะไปเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นยังไงเกิดขึ้นแบบไหนเกิดขึ้นที่ใด
ค่ะ
คือถ้าเราอะทำตัวแบบถ้าเราไปฟุ้งซ่านนะมันก็จะฟุ้งซ่านไปตลอดแต่ถ้าเราทำใจนิ่งๆอ่ะมันจะทำการสื่อได้จริงๆในที่นี้ถามว่ามีคนมาบอกเราว่ามีทางลัดไหม
อืม
ไม่ต้องสวดมนต์เนี่ยไม่ต้องนั่งสมาธิทำได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับนะมีหลายคนนะครับมันกลายเป็นงมงายไปแทนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิเพราะอะไรเพราะเป็นฐานของวิชาอุปจารสมาธิก็คือเป็นฐานของกรรมฐานทั้งหมดนะแม้กระทั่งฐานกรรมฐานยังขี้เกียจแล้วใครจะช่วยเราได้นะครับนะอันนี้เรื่องจริงนะมีหลายๆคนนะบอกว่าสื่อสารได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นในที่นี้การสื่อสารเนี่ยสื่อสารแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นได้จริงและจะต้องเป็นปรากฏว่าจริงเท็จจริงในอนาคตแต่ไม่มีการเท็จในที่นี้ก็คือว่าสมมุติว่าพระแม่บอกว่าเนี่ยเราเนี่ยจะมีมีโชคมีลาภอย่างเงี้ยในอนาคตอาจจะถูกเลขถูกเบอร์ได้โดยที่ว่ามันจะขึ้นมาโดยแบบเขาเรียกว่าบังเอิญหรือเปล่านั้นคงเป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ในที่เนี้ย
อืม ค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะอาจารย์ท็อป
ใช่นะการที่ว่าแม่พระแม่พระแม่ของเราเนี่ยเนี่ยพระแม่ทั้งสามเนี่ยที่มาวางไว้ตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นพลังงานเคลื่อนที่นะครับนะเป็นการบูชาเป็นการสักการะและเป็นการให้ความเคารพนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย
อะไรอีกแล้ว โอ้อีกแล้ว
นะท่านอาจารย์โอเนี่ย
อืม อาจารย์ท็อปพูดเลยค่ะ
ท่าน
อืม
ท่านเนี่ยตอนที่ท่านสื่อจิตนะกับพระแม่อุมาเทวีที่มหาเทวาลัยบอกว่า
อ่า
ถ้าหูดับ
ถึงถึง
เอ่อถ้าหูดับแล้วเนี่ยจะจะ
ไม่ใช่ ถ้าหายค่ะไม่ใช่
อืมถ้าหาย อาจารย์โอเล่าสิอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะเป็น เป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดแล้วก็สั่งน้ำมูก แล้วก็ไอจามแรงมากอะ จนแบบหูอื้อ หูแบบอะไรไปเลย แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าเป็นหูดับเฉียบพลัน
อืม
ก็ให้กินยา กินยาไปนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่หูอื้อๆ หูแบบไม่ค่อยได้ยินข้างนึงอะค่ะ
อืม
ก็อาจารย์ทำแนะนำให้ไปไหว้พระแม่อุมาเทวีที่เทวาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
อืม
เราก็บอกท่านจุดธูปบอกท่านว่าจะรับใช้ท่านถ้าเกิดว่าอาจารย์โอ้เนี่ยหายป่วยแล้ว
ใช่นะ
ทุกวันนี้ก็หายแล้วนะคะ
อืม
ก็มารับใช้ท่านอย่างที่บอกไว้จริงๆนะคะ อย่างที่บอกไว้ก็คือว่าถ้าเกิดมีลูกหลานท่านมาที่นี่ แล้วก็มีหน้าที่ครอบเศียรให้นะคะ ตามนั้น
ก็ทุกอย่างครับผมนะ
แล้วก็จะ
อืม
จะเหมือนประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างชื่อให้ท่านเรื่อยๆ อ่ะ โพสต์ โพสต์ในเรื่องของเทพบ้าง โพสต์ อ่ะ พระแม่อุมาเทวี แล้วก็บทสวดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงท่าน
ครับเขาเรียกว่าให้ความรู้นะ
ให้ความเคารพด้วย
และให้ความเคารพในที่นี้ที่เรามามามาคุยกันถึงเรื่องนี้เพราะว่าเอ่อการที่เราเนี่ยจะสื่อกับท่านได้นั้นหรือสื่อกับท่านไม่ได้นั้นน่ะมันอยู่ที่หนึ่งอืม
ค่ะ เอ่ออาจารย์ท็อปโรคเดียวเหรอ หูดับโรคเดียวเหรอ หรือมีอีกโรคหนึ่งด้วย
มีโรคไทรอยด์เป็นพิษด้วย
ใช่ไหม โอ้ก็ไปขอนะ
ใช่
เรื่องไทรอยด์ โอ้ก็ไปขอด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่าหมอแมะค่ะ หมอจีนน่ะ เขาบอกว่า อาจารย์โอ้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไทรอยด์ก็เลยบอกว่าให้กินสาหร่ายจีนสินู่นนั่นนะมาทำเป็นปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแต่แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยค่ะ ก็การนอนดึกของอาจารย์โอ้เนี่ยเขาบอกว่าหมอจีนเขาบอกว่าถ้าเกิดโอ้ยังนอนดึกอย่างนี้ต่อไปเนี่ยไม่นอนตอนกลางคืนเนี่ยมันเสี่ยงทำให้เป็นโรคไทรอยด์ได้
อืม
อาจารย์โอ้ก็เลยไปขอพระแม่ว่าขอให้ข้าพเจ้าไม่เป็นโรคไทรอยด์แล้วก็จะอยู่รับใช้ท่านตลอดนะคะจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่นะคะ
อืม คือการนอนดึกเนี่ย มัน มันเป็นโทษตอนหลัง มันเป็นโทษแล้วมัน
สุดท้ายนี้ก็ยังไม่ได้เป็นนะไทรอยด์นะ
ใช่ อาจารย์โอ้นอนเร็วขึ้น
แต่แต่ว่าก็นอนเร็วขึ้นแล้วด้วย
พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับนะ
ค่ะ คือนอนเช้าไม่ไหวนอนเช้าเหมือนเดิมทุกวันแย่แน่ค่ะ
นะ
อืมทุกวันนี้ก็มีอาจารย์ท็อปมาดูแลด้วยนะคะ
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ เอ่อบางทีการสื่อจิตเนี่ย
อืม ค่ะ
ถึงแม้บางอีกคนหนึ่งอาจจะสื่อจิตได้จริงนะ สื่อจิตได้ถูกต้อง แต่ถ้าอีกคนหนึ่งเนี่ยมีจิตใจที่เรียกว่าไม่ ไม่ยอมรับใน ในสื่อนั้นน่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์นะบางทีเนี่ย
หมายหมายความว่าไงคะอาจารย์ท็อปลองอธิบาย
ก็คือเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยผมบอกเขาว่าเนี่ยพระแม่เนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยทำอย่างนี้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 เสร็จเขาก็หายไปเลย พอเขาหายไปเสร็จเนี่ย แปลว่าเขา เขาเหมือนมีความคิดขัดแย้งกับเรา มันก็มีเยอะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนิมิตเนี่ยทั้งหลายเนี่ยมันมีทั้งนิมิตลวงและนิมิตจริง เพราะฉะนั้นน่ะขอให้พิจารณาเอาด้วยสติปัญญานะครับนะเรื่องนิมิตเนี่ย บางคนบอกว่าพระแม่นิมิตว่าไม่ต้องไปเรียนวิชาไพ่ยิปซี เดี๋ยวดูเป็นเองอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ดูไม่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละครับนะ
ค่ะ
ก็มีหลายๆคนที่ ที่แบบว่ามีทิฐิมีความคิดเป็นของตัวเองสูง ผมเข้าใจนะเรื่องนี้นะ เพราะว่าคนมีองค์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะคือจะ จะ จะเหมือนกับอะไรอะ เหมือนประมาท ประมาท ประมาทตรงที่ว่าเรามีองค์แล้วเนี่ย องค์เราจะช่วยเรื่องการดูอะไรเงี้ยให้แม่นยำจริงก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นน่ะบางทีหลักวิชาการเนี่ยมันก็จำเป็นกับเรานะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์โอ้ผู้มีหลักวิชาการจะอธิบายให้ฟัง
ก็หลักวิชาการไพ่ยิปซีเขาก็มีกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะว่ามีการวาดไพ่ยิปซีขึ้นมาแล้วก็ทำนายไพ่ได้หลังๆนี่ก็จะมีหลายเวอร์ชั่นมากขึ้นนะคะไพ่ยิปซีแล้วก็จะมีไพ่ต่างๆอะไรเนี้ยเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะทั้งไพ่เทพไพ่ออราเคิลหรือว่าไพ่อะไรต่างๆแล้วเขาก็จะมีคู่มือหรือว่าหนังสือที่จะสอนไพ่สำรับนั้นหรือชุดนั้นๆด้วยนะคะก็มีหลายอาจารย์นะคะที่เขียนเอาไว้กันนะคะ
อืม
เขาก็ได้ได้รับการยอมรับว่าอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยมีความรู้จริงๆแล้วก็ใช้มาเขียนหนังสือให้คนอ่านให้คนเรียนรู้ได้อีกนะคะ
อืม
แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้อมาอ่านหรือยังไงก็แล้วแต่ตามใจอ่าอาจารย์คนนี้เก่งหน่อยก็อาจจะเล่มของเขาขายดีหน่อยอันนี้อาจารย์คนนี้อาจจะยัง ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักก็อาจจะขายได้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ อืม
เมตตามหานิยม
แต่ส่วนใหญ่แล้วหลักวิชาการที่เป็นหลักของโหราศาสตร์หรือไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ชุดต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นแบบแผนสืบต่อกันมานะคะ ซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้จริงว่าแม่นจริงแล้วเอามาใช้ได้จริงนะคะ
มันเป็นหลักสถิติประเภทหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น
ใช่
เอ่อสำหรับใครที่ต้องการว่าสื่อแม่นสื่อดีนะหนึ่งคุณจะต้องมีวิชาการสองคุณจะคุณจะขาดวิชาการและสองคุณจะขาดการปฏิบัติบูชาไม่ได้ การปฏิบัติก็คือการนั่งสมาธิการสวดมนต์สองอย่างนี้จะต้องไปคู่กันครับนะจะไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
เพราะการไปอย่างใดอย่างหนึ่งจะกลายเป็นหลงทางไปนะต้องพอดี
การจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่อะไรต่างๆที่ดีเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีหลักวิชาการที่ได้รับการยอมรับแล้วหลักวิชาการนั้นเราก็ต้องเอามาใช้ให้เหมือนกันหมดด้วย
อืม
แต่ว่าการทำนายไพ่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันตามความเหมาะสมหรือว่าประสบการณ์ของแต่ละคนที่มีมานะคะ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ตรวจองค์ตรวจเทพนะครับนะพิธีกรรมต่างๆติดต่อสอบถามได้ตามนี้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
หนึ่งห้านะคะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยม
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ทีโอพีหนึ่งหก
จีโอพีหนึ่งหก
นะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม